ล่าสุดเห็นบอกว่าเควินไปชนะดนตรีระดับนานาชาติ
ใช่ครับ
International Music Competition
ใช่ครับ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนประมาณ Champ of Champs ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออเออเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยหนึ่งเป็นรางวัลอะไร
ก็คือพอเราแข่งรอบหนึ่งใช่ไหมครับเขาจะมีที่หนึ่งมาครับแล้วเขาจะเอาที่หนึ่งมาแข่งกันอีกรอบครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชนะก็จะได้เป็นแชมป์ครับแล้ว ก็ได้เป็น grand prize ครับแล้วผมได้ grand prize มา5ประเทศครับ
ได้ Grand Prize มา 5 ครั้งละ
ใช่ครับ
โอ้จากการแข่งทั้งหมด
ใช่ครับ
ลงแข่งขันกันทั้งหมดกี่คน
ก็ประมาณ100-200คนครับต่อครั้งครับใช่ครับ
1 ถึง 2 ร้อยคนจากกี่ประเทศประมาณ
จากหลายสิบประเทศอยู่ครับใช่ครับ
หลายสิบประเทศ เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็ส่งไปเป็นสิบเลยว่างั้นเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเควินก็ได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งใช่ครับ
ของหลายสิบประเทศเหล่านั้น
ใช่ครับ
หลายหลายร้อยคนเหล่านั้น
ใช่ครับ
ที่เข้าประกวด ของเควินได้ ประเภทไหน ดนตรีประเภทไหน
เป็นประเภท woodwind ครับเป็นแบบเป็น world music ครับที่เขาจะเอาแบบดนตรีท้องถิ่นของแต่ละประเทศมาเอามาแข่งกันรวมกันนะครับไม่ใช่แบบดนตรีสากลนะครับ
อืม
ไม่ใช่แบบฟลุตเปียโนเป็นแบบขลุ่ยเอกวาดอร์หรือไม่ก็แบบสมมติกู่เจิงจีนก็นับเป็นใน world music ได้ครับ
เออเป็นดนตรีท้องถิ่น
ใช่ครับ
เครื่องดนตรีท้องถิ่น
ใช่ครับ
อืม แล้วเควินเอาเพลงอะไรเข้าประกวด
ผมเอาเพลงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มาครับก็เป็นเพลงความฝันอันสูงสุดครับใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด อืม
ขอบคุณครับ
แหม ไหล พลิ้วมากเลยเนาะเหมือนธงปลิวไสว
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กลางสายลมเอื่อยประมาณนั้น
แล้วแบบคนต่างชาติที่มาเห็นก็แบบโอ้เขารู้เลยว่าเป็นประเทศไทยครับเพราะมันมีผู้ธงชาติไทยมาด้วยแล้วแบบบางคนก็ไม่เคยเห็นขลุ่ยไทยมาก่อนด้วยเขาก็มาถามแบบว่านี่คือเครื่องดนตรีอะไรฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแบบเป็นการแสดงที่โดดเด่นที่สุดที่เขาเห็น
เพราะมาก อืม
ในวันนั้นเลยครับใช่ครับ
อืม สุดยอด เป่าได้แบบพลิ้วมากพลิ้วมากนะครับ
ขอบคุณครับ